สวัสดีค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วก็ จัดร้านเหมือนเดิมนะคะ ถึงบ้านปุ๊บวันนี้ก็ ได้ต่อชีวิตปั๊บนะคะ พอดีลูกค้าเข้าร้าน ก็ได้ขายผ้าไปสองผืนค่ะ เพื่อนๆพี่ๆก็พอได้ต่อชีวิต ไปในแต่ละวันนะคะ พอดีค่ากับข้าวนะคะ ยอดไม่ปังเยอะ แต่ก็ พอให้ได้ต่อชีวิตไปนะคะ กว่าจะได้แต่ละผืนนะคะ กว่าจะได้แต่ละผืน กว่าจะขายได้แต่ละผืนก็ บางครั้งก็ต้องใช้เวลานะคะ อาชีพแม่ค้านะคะ เพราะว่า สิ่งของแต่ละอย่างมันต้นทุนสูงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแต่ละท่านเขาก็ ต้องเซฟเงินไว้นะคะ ในการใช้จ่ายนะ เหมือนผ้าคามของเราแต่ละผืนก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้นะคะ ครอบครัวก็คือต้อง เผื่อกับข้าวเผื่ออาหารลูกเต้านะคะ แต่ก็ยังพอขายได้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆพี่ๆยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเกษียณอายุราชการนะคะ ก็จะมี เข้ามา เรื่อยๆวันละผืนสองผืนนะคะ พอได้ต่อ กันไปนะคะ ตัวนี้เป็น ผ้า ดักแด้ย้อมครามนะคะ โอบสีเขียวนะคะ สวยงามมากๆเลย ทอมือสองตะกอนะคะ ทอมือสองตะกอเป็น ลายโบราณนะคะ ลายโบราณสวยงามมากๆนะ ใครที่ ชอบ สีเขียวเป็นชีวิตจิตใจนะคะ หาไม่ถึงกับเขียวปี๊ดนะคะ แต่ว่า เขียวแบบมีมิตินะ เขียวขี้ม้านะคะ ตัดกับคราม นะ แล้วก็ตัดกับเหลืองนะคะ เป็นลายที่สวยงามโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นทอมือสองตะกอนะคะ ไม่ทอสอดหลองนะคะ ดูความละเอียดของเนื้อผ้านะคะ ดูแบบเต็มผืนปุ๊บนะคะเพื่อนๆพี่ เห็นไหมคะ ถ้าดูแบบลายเต็มผืนนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ขนาด หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สวยงามไหมนะคะ ถ้ามาถ่ายฝั่งนี้นะคะ หัน ด้าน สามเหลี่ยมขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะมีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหลังไมค์เลยจ้า หลังไมค์เลยนะ ผ้าย้อมครามสกลนครของเรานะ มีเสน่ห์นะคะ ใส่แล้วไม่เบื่อ นะ ยิ่งใส่ยิ่งชื่นชอบนะคะ ส่งออกทั้งในและ นอกประเทศนะคะ เป็นสินค้า โอทอป แล้วก็เป็นสินค้า ลำดับ หนึ่งของประเทศเราเลยนะคะ ในการ ส่งออกผ้าย้อมครามสกลนครนะถือว่ามีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะคะผืนนี้ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ มีแค่ผืนเดียวค่ะ สอบถามได้เลย และรีบทักจองได้เลยจ้า สวยงามมากๆ อย่าบอกใครเชียว สีก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าถ่ายใกล้ๆนะคะ